เอกกี้ซียูสวัสดีเจ้า เนี่ยอย่างกะน้อง
สวัสดีเจ้า
เนี่ยอย่างกะ
จะ ทำตำแตง
โอ้
ตำแตงอาหารเย็น
นี่นะทุกท่านนะตำแตงสูตรสาวเหนือวะซ่าน ใช่ไหมสูตรที่ไหนก็เหมือนกันนะเนาะ
<laughs> แบบเดียวกัน
บอกนึกว่าสาวเหนือแบบตำแล้วแบบว่าตีลังกา3 รอบแล้วค่อยมาตำ
หา
<laughs> ไม่ใช่อ่ะ ไม่ใช่อ่ะตำเหมือนกันเนาะ โอ้ยยา
ตำเหมือนกัน
เอาแบบนี้บ่ฝานแบบนี้บ่ เอาเป็นเส้นๆเนี่ย
ไอ้ทำ ใช่เหมือนมะละกอนี่แหละ
อ๋อ จะอร่อยหรือเปล่าเนาะพี่น้องเอ้ยไอ้ยาดูท่าฝานก็ประณีตประนอม น่าจะอร่อยนะดูความตั้งอกตั้งใจ
จริงเหรอ
โอ้ตายแล้ว รอดูขั้นตอนต่อไปดีกว่า FC ทุกท่านเนาะ
<laughs>
เอกกี้ก็นะฮะ ระหว่างรอ ส้มตำสาวเหนือเราก็ จะทำไข่เจียวครับทุกท่านนะฮะทำไข่เจียว โอ้ไข่โลน ไข่ร่วงอุ้ยไข่ร่วง2 หน่วยไม่พอ ขอเป็น3 หน่วยนะฮะทุกท่าน3 หน่วยนี่ สูตรเอกกี้คือ นี่เลยครับ ใส่น้ำปลาร้า ตามไปไหนเจ้านะ ถ่ายยังค่อย
เขาก็ทาปลาร้า
เอาตาใส่ไปใส่ไป อย่าไปต้องรอฉันหรอก
เจ้าไม่เคยรอ
ต้องรอหรอกนะ ต่างคนต่าง มีหน้าที่ต้องทำหน้าที่ของตัวเองทำงานไปอีน้องเอ้ย เนี่ยการเนี่ยงานไผมันไปนะ เพราะเรายังไงก็เราคือเก่า สิได้กินอยู่มั้งน้องพี่น้อง
ใส่กระเทียมใส่พริกปลาร้า
เอาบานนี้เฮ็ดกับข้าวออกกล้องเบิ่งเบิ่งสิเป็นอยู่บ่พี่น้องไปกินอยู่บ่เอาบานนี้เอา
อุ้ย เขาลืมมะขาม แป๊บนะคะ เอามะขามไว้
ยังไงมะขามร่วงแถวนั้นเยอะแยะเก็บมาหมดนะ
จ้ารู้แล้วจ้า
นั่นแหละ เอามาโหลดเดี๋ยวค่อยไข่เจียวก่อน ทำไข่เจียวรอก่อนนะ FC ทุกท่านนะฮะ
ไม่ต้องไปเอาที่ไหนไกล วัตถุดิบอยู่รอบตัว
เจียวไข่ก่อนค่อย
อุ้ย
คุยไปคุยไปคุยกับ FC ไปอย่าเงียบ FC เขาจะได้รู้ว่าทำอะไรมั่งใส่อะไรมั่ง ฝึกไว้
ก็ กำลังแกะมะขาม
ว้าย
ใส่ไป หนึ่งฝัก
ว้ายนั่นเหรอพูดแบบนั้นเหรอ เอาต่อ
ก็ใส่ไปหนึ่งฝักนะ
ใส่เท่าไหร่ก็ใส่ไปโลด
ถ้าว่า มันแบบส้ม ก็ใส่แหมเลย
อะไร จักจะบอกเนี่ย เนาะ
ถ้าว่าชอบกิน ส้มๆก็ใส่นักๆมะขามนะ
พอเด้ออย่าสมเลยเด้อ ผมบ่มักเด้อสมเด้อ
เรียบร้อย
ผมบ่มักกินสมหลายได้เธอเอ้ย
<laughs> จากนั้นก็ ใส่เส้น แตงกวา
กินได้บ่เนาะ โอ้ไฟบ่ติด
กินคนเดียวก็ใส่น้อยๆแต่พอประมาณ กินกันเยอะๆก็ใส่เยอะๆ โอ้ลืมเอาผ้ารองมาขยับเขยื้อนเนาะ
ตามไปดูล่ะ ตามได้กินได้ รู้เรื่อง ไหนไหนไหนถึงไหนแล้ว วาย
เคล็ดลับเรา กินได้ก็กิน กินไม่ได้ก็กิน อ่ะซิมซิมเบิงซิมเบิง
บอ
อย่า บอกว่ากินได้
นี่คือข่าวเทนนั่นนะ
ขาวยังไง ยังแดงอยู่เลยบางทีลูกก็อยากกินด้วยไม่อยากกินเผ็ดหัน
เท่นำไปแดกจังหน่อย
เสียไปจังหน่อยโอเคเห็นบอก
ในขณะเดียวกัน FC ทุกท่านเอกกี้ ซียู ก็นะครับมาทำไข่เจียว ในหม้อ <laughs> บ่มีกระทะพี่น้องนะกระทะ มันเป็นกระทะร้อนเร็วไหม FC เนาะ แล้วก็กระทะไฟฟ้าเราก็เลยไม่อยากใช้แล้ว เพราะว่ามันร้อนเร็วแล้วมันไหม้นะพี่น้องนะ นี่อันนี้กระทะแบบนี้ใครเนี่ยพี่น้องนะ สุดยอดไหมครับ เอกกี้ ซียู ทอดไข่ใส่หม้อนะพี่น้องเนาะ ผู้สาวบ้านใดทอดไข่ใส่หม้อเพิ่นว่านะ เคยมีเรื่องเล่าอยู่ได้ทอดไข่ใส่หม้อนี่ FC ทุกท่านนะ และแล้วอาหารแลงเราก็พร้อมนะ FC ทุกท่านเนาะ ภรรยาตำแตงนะ เอกกี้ก็ทำไข่เจียว FC ทุกท่านนะ โอ้โห เมนูวันนี้ก็น่าจะอร่อยแซ่บนะ FC ทุกท่านนะ หวังว่าสิอร่อยเนาะ โอเคครับผม คลิปนี้เอกกี้ ซียู ก็ขอฝากไว้เท่านี้นะครับ ขอบคุณหลายๆที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ